เดซี่ in toilet ห้องส้วม เสร็จเรียบร้อย ดูขี้ก่อน อ้าว ขี้อีกค่ะ อ่าจะขึ้นห้องส้วมได้ไหม จะขึ้นสู่ส้วมได้ไหม เอา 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 เอาขี้แล้ว เอายังกับคนนะเอา เดซี่ขี้ยังกับคน เอาทั้งขี้ทั้งเยี่ยว อ่าอยู่ในส้วมนะลูกนะ นั่นน่ะ เก่งเก่งเก่งงอยแล้ว งอยแล้ว อืม อืม เก่งลูกเก่ง ขี้ได้เยอะไหมอ่ะ ขี้ได้เยอะไหม ไม่มีขี้พวงองุ่นเลยหาดูแล้วไม่มีขี้เลยค่ะ โอ้ยนะลูกเอ้ย เมื่อไหร่จะคลอดให้แม่เนี่ย วัด อืม เอาข้าวโพดให้นาง นางชอบกิน